สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำเมนูง่ายๆ แต่แซ่บมาก นั่นก็คือสะโพกไก่นึ่งมะนาวครับ เมนูนี้กับข้าวได้กับแกล้มก็เด็ด เพราะฉะนั้นเราไปทำสะโพกไก่นึ่งมะนาวด้วยกันนะครับไปทำไปด้วยกันครับ หลังจากที่เราล้างไก่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมใช้ส่วนสะโพกไก่นะ สะโพกติดน่องแบบนี้ ผมใช้สามน่องนะครับ ทีนี้ก็เตรียมนึ่งได้เลยครับลองผักสักหน่อยผักกาดขาวนะครับ แล้วก็เรียงน่องไก่ของเราได้เลยครับ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ทีนี้ก็ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็ทำการนึ่งไก่ได้เลยครับ ผมจะใช้เวลาในการนึ่งไก่ สามสิบ นาทีนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปทำน้ำราดแซ่บๆกันครับไป ทีนี้เรามาเตรียมน้ำซุปง่ายๆครับ ก็น้ำใส่หม้อสักครึ่งลิตร แล้วก็ต้มให้เดือดนะฮะ พอเดือดแล้วก็ใส่ซุปก้อนครึ่งก้อนครับ จะรสไก่หรือรสหมูก็ได้นะอ่า ทีนี้ก็รอเดือดครับ เมื่อน้ำซุปของเราเดือดนะครับ ละลายหมดแล้วเนี่ย ทีนี้ก็ปิดไฟได้เลยครับ พักให้น้ำซุปของเราเย็นตัวลงนะครับ เมื่อน้ำซุปของเราเย็นตัวทีนี้ก็ทำการปรุงได้เลยครับ เริ่มต้นที่ความเค็มจากน้ำปลา หนึ่ง สอง สาม สามช้อนนะครับ ตามด้วยน้ำมะนาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เติมความหวานนิดนึงน้ำตาลทรายนะครับ หนึ่งช้อนชานะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนครับ เอาละทีนี้ก็ซิมเบิงจักหน่อยเถอะครับเด้อ แซ่บเปรี้ยวนำเค็มตามนะครับ ทีนี้ก็ลงพริกกับกระเทียมได้เลยครับอ่าใช้หมดนี้เลย ของมันต้องแซ่บ <laughs> คุณกลิ่นหอมมะนาวกลิ่นหอมพริกมากครับ ชิมแบง โอ้โหเป๊ะแซ่บมาก เอาละสามสิบนาทีผ่านไปแล้วครับช่วงนี้ ทีนี้มาดูเนื้อไก่กันครับ ว้าวกลิ่นใช้ได้เลย ว้าวสุกแล้วครับร่อนแล้วร่อนแล้วนะครับ อ่าใช้ได้ใช้ได้ โอเคเลย ตอนที่นึ่งแบบนี้นะครับ จะมีน้ำลงไปในชามนะ เพราะฉะนั้นรินน้ำออกด้วยครับ นี่ครับ อ่ารินออกไปเลยครับ ทีนี้ก็ราดน้ำปรุงได้เลยครับ น้ำมะนาวของเรานะครับ จี๊ดจ๊าดแบบนี้นะครับ นี่คุณ คุณน่ากินมาก <laughs> เฮ้ย ไก่นึ่งมะนาวของเรา แล้วก็ตกแต่งสักหน่อยนะครับ ด้วยมะนาวฝาน อ่า แล้วก็ตบท้ายด้วยผักชีโรยหน้าสักหน่อยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วคุณ เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห กับสะโพกไก่นึ่งมะนาวนะครับ เห็นไหมคุณ น่ากินมาก ไปกินข้าวด้วยกันดีกว่า
สวัสดีจ้า
จ้า
มากินข้าวด้วยกันลูกเอ้ย
อ่า เพราะว่าเราต้องชวนเขากินข้าว
อืม
หลายๆคนชอบมากเลยที่แม่เรียกกินข้าวอ่ะ
ไอ้คนที่มาขายไข่อะไรนะ
ครับ
ไอ้คนนั้นบอกโอ้ชอบจังเลย <laughs> หนูมากินข้าวแม่ลูก
วันนี้ผมทำไก่นึ่งมะนาว แต่ผมกลัวว่าเดี๋ยวมันจะเผ็ดไปสำหรับแม่ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นปลาทับทิมนึ่งให้แม่ได้ไหมจ๊ะ
จ้าจ้า
เพราะฉะนั้นกินข้าวด้วยกันนะครับ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
ชอบปะดิ <laughs> แม่ของแม่ก่อนเลยของแม่เป็นปลานึ่งนะ
ชอบครับ
นี่เลยครับ เห็นแม่กินข้าวได้เยอะๆชื่นใจนะ แล้วช่วงนี้บ้านเราก็ฝนตกบ่อยทุกวันเลยแม่
ตกทุกวัน
อืมพี่น้องภาคเหนือติดหนักเลย
เชียงรายเชียงราย
ครับ
เชียงรายสองรุ่นแล้ว
เออ
ที่ท่วมหนักอ่ะ
ครับผม โอ้หนักจริงๆปีนี้คุณ
เอ๊ะ เมื่อก่อนก็ไม่เห็นมีอย่างนี้นะมาปีนี้ทำไมมาเป็นอย่างนี้ได้ก็ไม่รู้น้ำ
อืมพ่อโคกินหญ้ากินน้ำไง <laughs> โทษพ่อโคเฉยเลยอาวุธชัยจัดการเลยหนึ่งน่องก่อน
โอ้
ถ้าไหว
ได้ครับ
ตึมเมนูนี้นะคุณทำไม่ยากเลย เป็นได้ทั้งกับข้าวและกับแกล้มของผมหนึ่งน่องเต็มๆ ส่วนของคุณแม่กินปลานะจ๊ะ
แม่คุณตา
อื้อหือคุณโอ๊ต ผมอยากให้แม่กินไก่ได้จริงนะการกินไก่นะครับมันต้องใช้มือแบบนี้ อื้อหือคุณกับข้าวได้กับแกล้มเด็ด
อืม อร่อยมากครับตา
น้ำซุปเป็นไงบ้าง
น้ำซุปก็กลมกล่อมครับ
จี๊ดจ๊าด
ใช่ครับจี๊ดจ๊าด
โอ้ย <laughs> ของแม่เป็นปลานึ่งไม่เผ็ดนะครับ เดี๋ยวผมเลาะก้างให้นี่เลยนี่เลย จับไก่ฉีกในปากอะ เดี๋ยวอาจจะรสดีจริงๆนะ
อร่อยไหมล่ะหนูเอ้ย
กินผักบุ้งเยอะๆตาจะได้หวานๆ ยังไงจ๊ะชื่นใจไหม
ลืมคอดิ
ครับผม ช่วงนี้พี่น้องภาคเหนือก็หนักหน่อยนะแม่เนาะ
โอ้ เห็นใจแล้วนั่งฟังข่าวดูข่าวไปคนแก่กล้ามเนื้ออ่อนแรงยืนโหนเชือกอยู่เงี้ย
ครับ อืม
น้ำเคียงกับเอวเคียงเอาหน้าอกอะแต่คนจะเข้าไปช่วยได้อะ
มันถึงชั้นสองแล้วนะแม่
อืม
บ้านชั้นเดียวนี้ถึงหลังคาเลยอะ
กันจอมพลังอะไรนะเอาเรือเรือเร็วเข้าไปอ่ะเขาอยู่อย่างก็โหนอยู่อย่างโน้นนะ
ครับ
ไอ้ชายคาทางนี้น้ำก็มิดอ่ะ มันก็มองไม่เห็นแล้วเจ้าเขาต้องเอาเอากำมังเอาหม้อมาเคาะเคาะเรียกให้ให้คนรู้
อืม อืม ครับ
เขาจะได้ขับไปช่วยนะบางคนบอกอดข้าวมาสองวันน่ะ
อันนี้เราจะไม่พูดถึงหน่วยงานของทางภาครัฐนะ
อืม
แต่ด้วยหน่วยงานที่เป็นจิตอาสาต่างๆเนี่ยก็ช่วยกันเร็วเหมือนกัน อย่างพี่บินต่างๆ พี่บิน พี่ท็อป พี่ไทย ฝันดีฝันเด่น
เนี่ย
นะคุณปนัดดา โอ้โห
ไอ้การจอมพลังนะก็เหอะลงพื้นที่ไปช่วยกันน่ะ
อืม อืม
น่าสงสาร
อันนี้เอาป่ะ
เอาครับ
อร่อยผัดเผ็ดนกกระทาของโปรด
อืม
<laughs> ทีนี้เราพูดมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงข้อมูลการติดต่อของมูลนิธิต่างๆ ที่สามารถไปช่วยพี่น้องภาคเหนือนะครับ ไว้ในคอมเมนต์นะหรือว่าใต้คลิปนะครับ ผมก็เข้าไปดูผลงานของเขาอยู่เรื่อยๆนะครับ ช่วยเหลือกันนะครับ อย่างเช่นองค์กรทำดีของคุณบุ๋มนะครับ กับทีมงานอย่างเงี้ยเขาช่วยกันหนักมาก พี่ท็อป พี่ไทยเอง แล้วก็ฝันดีฝันเด่น
อืม
อ่า แล้วก็คุณกันจอมพลังอีก
อืมใช่
โอ้ช่วยกันหนักหน่วงมาก
มีทุนทรัพย์ก็ช่วยบริจาคกันสักคนละเล็กคนละน้อย
อืม
หลายๆคนเขาก็เยอะขึ้น
ครับ เพราะหนักจริงๆ หนักมาก
น่าเห็นใจหนักกว่าไอ้ปีอะไรสี่สิบสี่สิบสี่หรืออะไรนะ
ๆ <laughs> ห้าสี่
ปีห้าสี่อะไรนะ
ห้าสี่แล้วกรุงเทพจะหนักหน่อย
กรุงเทพในกรุงเทพหนัก
<laughs> ครับ ถ้าผู้ประสบภัยเยอะขนาดเนี้ย โอ้โห ความขาดแคลนก็ต้องเยอะไปด้วยเนาะ
อืมใช่
อืม ยังไงซะก็จัดเมนูนี้บ้างนะครับ สำหรับคนที่ไม่ประสบภัยน้ำท่วมมานะ
เขาเรียกกับข้าวประหยัดเงิน
<laughs>
<laughs> กับข้าวบ้านๆบ้านบ้านบ้านนอกอย่างเราเนี่ยประหยัดเงินผักบุ้งก็ไม่ต้องซื้อ
อืม ครับ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ
โอ้โห ข้าวเต็มมือเลย
อืมก็มันแซ่บครับ
<laughs> อิ่มยังอ่ะหนู
อืม
เดี๋ยวคราวหน้าก็เจอกันใหม่นะลูกนะ
ครับ ผมเห็นแม่ดูข่าวน้ำท่วมติดต่อกันหลายวัน เห็นซึมๆเลยเนี่ย
อืม
เห็นภาพบาดตาเหรอ
หมูเจ้านั้นเขาเลี้ยงเขาอย่างดีเนาะ
ครับ
เขาหมูจะถูกเชือด
ครับ
แล้วเขาก็ไปซื้อมา
ครับ
ซื้อมาเขาก็มาเลี้ยง
ครับ
เดี๋ยวนี้โต รวมรวมสองร้อยโลแล้วมั้งเขาไปช่วยกันเอาขึ้นรถขึ้นไปไว้บนที่สูงอ่ะ
ครับ เอาหนีน้ำท่วม
หนีน้ำท่วม
อืม ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลงข้อมูลการติดต่อสำหรับมูลนิธิที่เข้ารวมตัวกันช่วยเหลือพี่น้องประสบภัยภาคเหนือนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองเข้าไปดูตามคอมเมนต์นะครับ อย่าลืมช่วยกันละกันนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะหนู ขอช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย
อืม อืม